ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมของประเทศ รวมทั้งการขาดแคลนครูเพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองไปสู่ความทันสมัย ในปีพุทธศักราช 2492 รัฐบาลจึงได้ก่อตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูง เป็นสถาบันในการเตรียมบุคลากร เพื่อออกไปเป็นครูในโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2497 โรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงได้พัฒนาขึ้นเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษา เพื่อยกวิทยาฐานะของวิชาชีพครู และพัฒนาศาสตร์แห่งวิชาชีพครูให้มีความก้าวหน้า ลุ่มลึก และสอดคล้องกับสภาพสังคมที่กำลังพัฒนาไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย ในช่วงนั้น วิทยาลัยวิชาการศึกษาได้ริเริ่มการจัดการศึกษาแบบสมัยใหม่ ซึ่งรวมถึงการพัฒนาหลักสูตร การจัดชั้นเรียน การสอน การวัดและประเมินผล ระบบห้องสมุด การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ทำให้วิทยาลัยวิชาการศึกษา เป็นสถาบันชั้นนำสำหรับนักศึกษาและผู้ประกอบวิชาชีพครู นอกจากนี้ กิจการของสถาบันยังก่อให้เกิดนักคิด นักวิชาการจำนวนมาก นับเป็นช่วงเวลาแห่งการเพาะเมล็ดพันธุ์ ลงบนโครงสร้างของวงการศึกษาในเมืองไทย ก่อนจะเจริญงอกงามจนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสังคมไทย ก่อนหน้าเหตุการณ์ 14 ตุลา ประเทศชาติตกอยู่ภายใต้การปกครองของคณะปฏิวัติ ในช่วงนี้เหล่าคณาจารย์ นิสิต และข้าราชการได้เคลื่อนไหวปรับฐานะของวิทยาลัยวิชาการศึกษา เป็นมหาวิทยาลัย เพื่อความเป็นอิสระทางวิชาการ สามารถสร้างองค์ความรู้และจัดการศึกษาในศาสตร์ต่างๆที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย อันจะเพิ่มพูนประโยชน์แก่การพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ในปีพุทธศักราช 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามให้กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ว่า ศรีนครินทรวิโรฒ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นศรีสง่าแห่งมหานคร นับเป็นนามที่เป็นมงคลยิ่งต่อมหาวิทยาลัย นามนี้คือธงชัยที่ชาวมศวน้อมรำลึกอยู่เสมอว่า จะต้องร่วมแรงร่วมใจ ทำให้สถาบันแห่งนี้เป็นศรีสง่าแห่งมหานครอย่างแท้จริง
จากวาทะของท่านศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์บัวศรีที่ท่านได้กล่าวว่าขอให้นิสิตทุกคนมีความรู้ประดุจนักปราชญ์มีความประพฤติประดุจผู้ทรงศีลนั้นได้กลายเป็นสาระได้กลายเป็นปณิธานและปรัชญาที่สำคัญอย่างยิ่งของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับมหาวิทยาลัยวันนี้จะต้องพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศในศาสตร์ทุกด้าน จะต้องพัฒนาไปสู่การช่วยเหลือเกื้อหนุนต่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศชาติและจะต้องลงสู่สังคมและชุมชนอย่างแท้จริงครับ
นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ยังได้มีการขยายออกไปจัดตั้งที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ทั้งนี้เพื่อขยายบทบาทของมหาวิทยาลัยให้สามารถตอบสนองต่อการขยายตัวทางวิชาการ รวมทั้งการสร้างประโยชน์ต่อกิจกรรมทางสังคมและประเทศชาติ ขณะเดียวกัน เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2546 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสามารถเปิดพื้นที่ออกไปสู่ถนนอโศก นับเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามที่จะให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงมหาวิทยาลัยได้ง่ายขึ้น อีกทั้งมหาวิทยาลัยก็สามารถให้การบริการต่อสังคมได้สะดวกรวดเร็วขึ้น พื้นที่แห่งนี้แม้จะมีขนาดเพียง3 ไร่เศษ แต่ถือว่าเป็นประตูของมหาวิทยาลัยที่เปิดออกสู่ย่านธุรกิจของเมือง
ปรัชญานะครับที่เราได้ใช้นะฮะเป็นแนวทางสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ในนี้นะครับ เราเริ่มจากปรัชญาของการศึกษานะครับ ที่ว่าความรู้คู่คุณธรรม 2 ก็คือความรู้ที่ดีคู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดี เราเอาทั้ง 2 ประเด็นนี้นะครับมาเป็นแนวทางหลักโดยที่การแปลเป็นรูปธรรมก็คือว่า สิ่งแวดล้อมหนึ่งเลยนะฮะเราพยายามทำสิ่งแวดล้อมของมหาลัยนี้นะครับให้เอื้อต่อการศึกษา 2นะครับสิ่งแวดล้อมตรงนี้ต้องบอกเล่าเรื่องราวของคุณธรรมในเชิงการศึกษาได้ เสร็จแล้วในลักษณะของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์ของการเป็นมหาลัยอยู่ในมหานคร ตรงนี้จะทำอย่างไรที่เราจะเปิดมหาวิทยาลัยนี้ออกสู่สังคม ในการเปิดประตูนะฮะมหาวิทยาลัยสู่ถนนอโศกเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเป็นประตูทางเข้าหลักของมหาวิทยาลัยในอนาคต กิจกรรมหลักก็คือการจัดทำศูนย์หนังสือ 2 ก็คือการจัดทำคลินิกชุมชน 3 ก็คือการจัดทำศูนย์ที่เป็นที่รวบรวม แล้วก็จำหน่ายนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนทั่วประเทศ โดยที่เราจะนำมาไว้ในใจกลางเมืองณบริเวณพื้นที่ตรงนี้ ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คือเรานำความเป็นสถาบันของมหาวิทยาลัยมาเปรียบเทียบกับ ความเป็นสถาบันของวัดในอดีต ซึ่งเป็นฐานศึกษาเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้จัดวางตำแหน่งของสิ่งก่อสร้างนี้นะครับ ในลักษณะนะฮะซึ่งจะประกอบด้วย 1 คืออาคารประธาน ซึ่งต่อไปจะกลายเป็นอาคารสัญลักษณ์ของมหาลัย 2 ก็คือระเบียงคดทางที่สังคมนะฮะจะใช้เป็นทางเดินเชื่อมเข้าสู่บริเวณมหาวิทยาลัย 3คือประตูคือตัวที่เป็นตัวกลางระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน
นอกจากนี้ ภายในมหาวิทยาลัย จะมีการจัดระเบียบการสัญจรใหม่ เพื่อไม่ให้รถยนต์เข้ามารบกวน และสร้างภาวะมลพิษให้กับผู้ที่อยู่ในมหาวิทยาลัย บริเวณใต้สนามฟุตบอล จึงได้รับการออกแบบให้เป็นพื้นที่จอดรถจำนวน 2,000 คัน ทั้งนี้ระบบถนนจะลดระดับลงและปรับเป็นระบบทางเท้าและลานทางเดินที่เชื่อมต่อกันทั้งมหาวิทยาลัย กว่าครึ่งศตวรรษ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เติบโต และพัฒนาตนเองให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในแต่ละกาลสมัย นับได้ว่าสถาบันแห่งนี้มีส่วนอย่างยิ่งในการหล่อหลอมบุคลากร ที่มีความรู้ความสามารถแขนงต่างๆแก่ประเทศชาติ ซึ่งจิตวิญญาณเหล่านี้ จะสืบสานต่อไปได้ ก็ต่อเมื่อชาวมศวทุกคน ร่วมกันพัฒนาเพื่อให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นศรีสง่าแห่งมหานคร สมดังนามพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป
ศรีนครินทรวิโรฒ ปราโมทศรีสง่ามหานคร เรื่องรุ่งชนุเกียรติเมืองอมร เอื้ออาทรทั่วพ้องแผ่นดินไทย